บวกหกของกรุงเทพมหานคร เพื่อทำให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครแห่งความปลอดภัย โดยความร่วมมือของบริษัทสยามเฮลิคอปเตอร์จำกัด โดยมีพลเอกดรภกิจสันตินิยมเป็นประธานที่ปรึกษา นายสมคาดสืบตระกูลเป็นที่ปรึกษา และดรชนินทร์ม้าทองเป็นกรรมการผู้จัดการและให้การสนับสนุน องค์การอนามัยโลกประเมินว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกได้ฆ่าชีวิตประชากรโลกไปมากกว่า หนึ่ง ล้านคน ทั้งทางตรงและทางอ้อม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งมากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นในเอเชียแปซิฟิก ภูมิภาคที่มีประชากรมากที่สุดในโลก การเปลี่ยนแปลงทางสภาวะแวดล้อมของโลกอาจเกิดขึ้นเนื่องจากปัจจัยธรรมชาติ หรือจากการกระทำของมนุษย์ ได้ส่งผลให้เกิดปัญหาทางกายภาพ หรือภัยพิบัติต่างๆ ทั้งในประเทศไทยและภูมิภาคต่างๆของโลก อาทิ แผ่นดินไหว สึนามิ อุทกภัย ตลอดจนภัยพิบัติอื่นๆ ก่อให้เกิดผลกระทบทั้งโดยตรงและโดยอ้อมต่อมวลมนุษย์ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงมีตั้งแต่การเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ไปจนถึงการเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและรุนแรง ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิต จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมพร้อมรับมือ โครงการเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยทางบริษัทสยามเฮลิคอปเตอร์จำกัด ได้เสนอโครงการเช่าเฮลิคอปเตอร์รุ่น เอ็ม ไอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เอ สอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ภารกิจการช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยอากาศยานปีกหมุน รองรับภารกิจและภัยพิบัติต่างๆ ภารกิจการค้นหาและช่วยชีวิต Search and Rescue สาธารณภัย Fire Fighting High Building เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่มีเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถปฏิบัติภารกิจดับเพลิงบนตึกสูงได้ แต่ด้วยประสิทธิภาพของเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เอ สอง ที่มีอุปกรณ์ดับเพลิงสามารถฉีดดับเพลิงในที่สูงขณะบินได้ เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เอ สอง สามารถติดอุปกรณ์เพิ่ม สามารถขนย้ายผู้ประสบเหตุได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย โดยเฉพาะภัยพิบัติจากอัคคีภัยในพื้นที่อาคารสูงกว่า หนึ่งหมื่น แห่งในกรุงเทพมหานคร ซึ่งปัจจุบันด้วยอุปกรณ์ที่มีในประเทศไทย ยังไม่สามารถให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยบนตึกสูงได้ โดยการใช้เฮลิคอปเตอร์ อุทกภัย